สวัสดีครับ มาดูระบบ waves eMotion แอล วี วัน นะครับ กับ behringer Wing นะครับ เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ หลักๆในการใช้ระบบนี้นะครับ หนึ่งก็จะเป็นตัว Mix นะตัวนี้ผมใช้เป็น behringer Wing นะครับ หรือใครที่มี เอ็กซ์ สามสิบสอง เอ็ม สามสิบสอง นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ คือกรณีนี้จะเป็นถ้าเป็นระบบ แอล วี วัน นะครับ ก็คือ Mix จะเป็น ไอ โอ นะครับ หรือว่าเป็น in เป็น out นะครับ ส่วน แอล วี วัน ก็คือจะเป็นตัว Mix นะครับ แอล วี วัน ก็จะเป็น Mix นะครับ ก็จะมีกรุ๊ปมีมอนิเตอร์นะครับ มี Matrix มี ดี ซี เอ นะครับ นี่ก็คือ แอล วี วัน นะครับ แต่ละ Channel ก็จะใส่ได้ทั้งหมด แปด เอฟเฟกนะครับ แปด ตัว เอฟเฟก แปด ตัวนะ ก็คือ plugin แปด ตัวนะครับ ในหนึ่ง Channel ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับในระบบนี้ถ้าเป็น eMotion แอล วี วัน นะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เป็นตัวนี้นะครับ อ่าสามารถประกอบ อันนี้ผมใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ประกอบเองนะครับ ใครอยากได้เคสที่เล็กกว่านี้ก็หาซื้อเคสที่อ่าเล็กกว่านี้มาใส่นะครับ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็คือหัวสมองในการประมวลผลพวกปลั๊กอินนะครับ อันนี้เซิร์ฟเวอร์ สเปคที่แนะนำผมแนะนำให้เป็นพวกอ่า gen ใหม่ๆครับ ซี พี ยู gen ใหม่ๆ ในการทำเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็จะมีสวิตช์ hub ในการรวมสัญญาณนะครับ ในระบบ SoundGrid ส่วน Mix ตัวนี้มันเป็น behringer Wing นะครับ ก็จะใส่กับการ์ด เป็นการ์ดนะครับของ Waves นะครับ อันนี้ก็คือผมใส่การ์ดเข้าไปแล้วนะครับนี่ผมใส่การ์ดเข้าไปด้านในแล้วนะครับ ถ้าใครไม่มีการ์ดก็สามารถใช้เป็น Audio Interface ได้นะครับ แต่จะใช้ในเวอร์ชัน วี สิบห้า ไม่ได้นะครับ วี สิบห้า มันจะมองเห็นแค่ device หรือว่า ไอ โอ ของ Waves นะครับ Waves SoundGrid ส่วน Waves สิบสี่ ก็สามารถมองเห็นพวก Audio Interface ได้ปกตินะครับ ถ้าใครจะใช้ก็เลือกเวอร์ชันเอานะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้เป็นการ์ดนะครับ การ์ดของ Waves นะครับใส่ใน behringer Wing เรียบร้อยนะครับ ก็ต่อวิธีการต่อผมก็จะต่อขึ้นมา ตัวนี้มันจะมีอยู่สองช่องนะครับ ผมจะเลือกใส่เป็นช่องแรกนะครับ ก็สามารถเข้ามาใน Switch Hub นะครับ แล้วก็จาก เซิร์ฟเวอร์ ก็เข้ามาใน Switch Hub เหมือนกันนะครับ แล้วก็จาก Switch Hub วิ่งเข้าไปที่ตัว คอมพิวเตอร์หรือว่า host นะครับ host โน้ตบุ๊กตัวนี้ผมใช้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับในการทำ host ในการตั้งค่าของ wing นะครับ การ patch การรับสัญญาณของ wing นะครับผมก็จะ patch เอาส่งขาออกนะครับก็คือจะส่ง สัญญาณจาก local จากเครื่องตัวนี้นะครับ ให้มาประมวลผลที่ ตัว eMotion แอล วี วัน นะครับ หรือว่าให้มา mix ที่ eMotion แอล วี วัน ครับแล้วเราก็จะส่งจาก แอล วี วัน กลับไปออกที่ output ของ behringer Wing นะครับ ขั้นตอนในการตั้งค่าก็มาที่ routing นะครับ routing แล้วก็ ไปที่ ตัว out ตัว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  out ก่อนนะครับ out ผมจะส่ง ตัว อ่ะจะเลือกเป็นโมดูลนะครับ เอาก็คือจะส่งเอาก็คือส่งจาก mix ตัวนี้ออกไปนะครับ ไม่ใช่แค่อ่ามันไม่ใช่แค่ output ที่ส่งออก อ่าเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้านหลังอย่างเดียวนะครับ เอา ตัวนี้ก็คือสามารถส่ง จากนี้ไปหาอุปกรณ์อื่นนะครับก็คือตั้ง ที่ out นะครับตัวนี้ อ่าผมจะเลือกเป็น output group เป็น โมดูลนะครับ เชื่อมต่อผ่านสายแลนนะแล้วก็จะเลือกไว้ตรงนี้เป็น local in นะ ผมจะกด auto บวกไว้นะครับ อ่าผมจะส่งไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ channel นะครับก็ ติ๊กเอาเลยนะครับ อ่าได้มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ channel นะครับสัญญาณก็จะวิ่งมาเข้าที่ แอล วี วัน แล้วก็มา patch รับที่ แอล วี วัน ตรงนี้นะครับ พูดส่วน output นะครับผมจะส่ง output จาก แอล วี วัน นะครับกลับคืนไปที่ Wing นะครับโดยจะส่งไปที่ Matrix นะครับผมจะส่งออก อ่าผมจะส่งจาก สัญญาณเป็น Matrix นะครับ Matrix กลับไปที่หนึ่ง สองนะครับ กลับไปที่ Channel Output หนึ่ง สอง ของ Wing นะครับ อ่าคือส่ง Matrix นะครับ เนี่ย ในการส่งในการตั้งรับนะครับ output ตอนนี้ผมส่งกลับมาที่ wing นะครับ ผมก็จะเลือกตรงเอาเหมือนเดิมนะครับ เอาเหมือนเดิมแล้วก็ ให้เป็นตัว local out นะครับ local out ก็จะเป็น out ด้านหลัง mix นะครับ ที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด out นะครับ ผมจะตั้ง ให้ เจ็ดแปด นะครับ รับ สัญญาณ จากโมดูลนะครับเรียกเป็นโมดูล ผมส่งกลับมาที่ หนึ่ง สอง นะครับ ผมก็จะรับเป็น หนึ่ง สองอ่า สัญญาณจาก แอล วี วัน นะครับ จะส่งผ่านมาทาง Matrix แล้วก็ Matrix จะส่งกลับมาที่ โมดูล หนึ่ง สอง แล้วก็มาตั้ง ให้เอา เจ็ดแปด รับสัญญาณจาก หนึ่ง สอง นะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จนะครับทุกอย่าง ก็มา mix ที่ อ่า eMotion แอล วี วัน นะครับ ส่วนพวกมอนิเตอร์นะครับก็ ใช้งานใน behringer Wing นะครับทำมอนิเตอร์ด้านบนเวทีนะครับ ก็คือจะแยกกันเลยนะครับ ก็คือสละตัวนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับทำ อี คิว ทำอะไรก็ จะไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะก็คือจะคุมโทน พี เอ นะครับด้านหน้าเวทีตัวนี้ก็จะทำงานเป็นมอนิเตอร์ด้านบนไปเลยนะครับ ก็มอนิเตอร์ก็ส่งปกตินะครับของ Wing นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเอาแค่ output นะครับเจ็ดแปด รับสัญญาณหนึ่งสองจาก Matrix นะครับให้ไปออกที่หลัง output เจ็ดแปดของ Wing แค่นั้นนะครับนอกนั้นก็ปกตินะครับ อ่าก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน behringer Wing กับ ระบบ eMotion แอล วี วัน นะครับใครสนใจอยาก จะศึกษาหรือว่าจะเข้าเรียน นะครับตอนนี้ผมก็มีคอร์สเรียนออนไลน์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ สามสิบสอง แล้วก็ เอ็ม สามสิบสอง นะครับที่ใช้งานกับระบบเว็บนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล วี วัน และก็ Super Rack นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ